สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกับผมนะครับนายดำคนทำสวนนะครับ จากช่องสวนจันฑกานต์นะครับ ก็ คลิปนี้ละฮะเปลี่ยนบรรยากาศกันบ้างเนาะนะครับ หลังจากที่ เราอยู่กับผักนะครับ มาแทบทุกวันละ วันนี้ก็เลยจะเฮ้ยเอาเอาอีกอารมณ์หนึ่งแล้วกันนะ เป็นอารมณ์ของการมาให้อาหารปลากันครับ ก็เป็นอาหารปลา ดุกแต่ให้ปลานิลกับปลาตะเพียนไอ้ยะ <laughs> นะครับ ก็เป็นปลากินพืชที่เราเลี้ยงไว้นะนะคะนี่ก็เป็นแม่บ้านก็ กำลังให้อาหารปลาอยู่นะนี่ครับเพื่อนครับนี่ครับ นี่ครับโอ้สุดยอดนี่นี่ ลองลองให้เยอะๆดิให้เยอะดิ นี่นะครับ อันนี้แค่ส่วนหนึ่งนะ นะครับ นี่แค่ส่วนหนึ่งของของสระเรานะ เราก็จะมีแบบแบบนี้ฮะถ้าเป็นในกระชังก็จะเป็นปลา อ่าถ้าสิ้นเดือนนี้รู้สึกจะได้ ได้สองเดือนมั้ง ถ้าจำไม่ผิดนะ ก็จะเป็นปลานิลเหมือนกันนะครับอ่าด้านนอกเนี่ยจะเป็นปลาปลารวมนะครับจะเป็นปลานิลกับปลาตะเพียน แต่ว่า อ่าในกระชังเนี่ยจะเป็นปลานิลนะครับ ก็ได้มาจากได้การสนับสนุนนะครับนะครับ จาก กรมประมงนะครับ สุรินทร์นะครับ มาแจกจ่ายให้เรา หนึ่งพันห้าร้อย ตัวครับนี่ครับเพื่อนครับอู้กำลังโตแล้ว นะครับ ก็คาดว่า สามสี่ เดือนเราจะปล่อย ออกข้างนอกนะครับออกข้างนอกสระนะครับ แล้วก็ เราก็จะ ลงปลาดุกบ้างนะครับ เพราะว่า อยากกินปลาดุกบ้างละนะฮะกินแต่ปลานิลปลาตะเพียนนะ นะครับ ก็ช่วงเย็นๆวันนี้นะครับ ก็พาเพื่อนมา รับบรรยากาศ ให้มันสดชื่นหน่อยนะครับ หลังจากที่เราอยู่กับกับผักนะครับ มาตลอดเกือบทั้งอาทิตย์แล้วนะครับ ก็จะเป็น สระน้ำ ที่เราใช้น้ำจากโซลาร์เซลล์เติมลงไปนะ เนื่องจากว่าพื้นที่เราเนี่ยยัง ยังมีฝนไม่ไม่เพียงพอต่อความต้องการ นะครับ ก็วันนี้นะครับพาเพื่อนๆชมบรรยากาศการให้อาหารปลาแล้วนะโอ้ยสุดยอดเลย ตัวใหญ่มาก <laughs> นะครับอ่ะหลังจากที่พาเพื่อนๆมาชมการให้อาหารเย็นวันนี้แล้วนะครับก็
อืม
โอ้ โอ้โหปลาอะไรปลาช่อนเหรอ
ไม่ใช่
ปลาช่อนที่โดดอย่างนั้นน่ะเนี่ยเห็นไหมนั่นน่ะ
ปลาตะเพียน เดี๋ยวไปดูนะ
ไหนอ่ะ
ช่อนเอ้ยปลาตะเพียน
ลองโยนแบบเป็นกำกำดิปึ้มปึ๊บพร้อมเยอะ ตรงนี้ โอ้นี่ไงนี่ไง แป๊บเดียวหมดเลย <laughs> ก็เป็นการให้อาหารเสริมนะ นอกจากเราจะให้เป็นผักจากสวนเราแล้ว นะครับ ก็จะให้เป็นอาหาร ปลาดุกเพื่อเสริม ความแข็งแรงเนี่ยก็โปรตีนให้มันด้วยนะ ไม่ใช่ว่าเราจะให้มันกินแต่ผักอย่างเดียวนะครับเหมือนคนแหละนะครับ กินผักอย่างเดียวไม่ได้นะครับ ต้องกินเนื้อกินปลามากเหมือนเหมือนเราก็ใช้อารมณ์เดียวกันนะครับ วันนี้เพียงแค่นี้นะครับ ขอบพระคุณทุกท่านสำหรับการติดตามรับชมพวกเรานะครับพบกับพวกเรานะครับสวนจันฑกานต์เกษตรผสมผสานใหม่นะครับ เราจะนำเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับการทำการเกษตรของเรานะ มาเล่าแล้วก็มาให้เพื่อนได้รับชมกันวันนี้ ลาไปด้วยบรรยากาศการให้อาหารปลานะครับ นี่นะครับวันนี้เพียงแค่นี้จะเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ โอ้